สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT Tarot พบกันอีกครั้งวันนี้สำหรับไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณ เพื่อการตื่นรู้ โดยให้ไพ่นำทางสื่อสาร ข้อความจากจักรวาลถึงคุณ สู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นข้อความสำคัญ เพื่อนำทางคุณจากจักรวาล สำหรับการอ่านไพ่จะเป็นความหมายทางด้านจิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ โดยให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความจากจักรวาล คำแนะนำคำนำทางวลี keyword ข้อคิดคำคมสำคัญถึงคุณ เพื่อนำทางสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ สำหรับวันนี้พลังงานโดยภาพรวมของคุณจะเป็นเช่นไรให้ไพ่นำทาง ข้อความสำคัญจากจักรวาลถึงคุณ สู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ สำหรับวันนี้เรื่องสำคัญใบที่หนึ่ง ห้าถ้วย การปล่อยวาง การไม่ยึดติด และการปล่อยวาง การละทิ้งจากอดีต การปล่อยวางจากความทุกข์ วิบากกรรม ปมกรรมที่อยู่ในใจ ความผิดหวัง ความล้มเหลว ความรู้สึกผิดในใจ พลังงานด้านมืด พลังงานด้านลบ และอดีต ที่คุณจะต้องปล่อยวางมันไป การก้าวข้ามจากด้านมืด การเคลียร์การล้างพลังงานด้านลบ การจบสิ้น เพื่อเริ่มต้นใหม่ การเดินหน้าต่อไป ชีวิตต้องก้าวต่อไป สู่เส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม เลขห้าเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง ความท้าทายและบทเรียนของชีวิต ความท้าทายอุปสรรค และโอกาสในการเติบโต แต่ในทุกการเปลี่ยนแปลงมีบทเรียนที่ซ่อนอยู่เสมอ ความหมายสำคัญของไพ่ห้าถ้วย มองไปข้างหน้าหรือจมอยู่กับอดีต คำสำคัญ การสูญเสียสิ่งสำคัญ จมอยู่กับอดีต ทัศนคติที่หม่นหมอง จดจ่อกับสิ่งไม่ดี ความเสียใจ ความล้มเหลว ความผิดหวัง ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่ห้าถ้วย บางครั้งชีวิตก็ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ความผิดหวัง หรือความเสียใจ อาจทำให้คุณมองไม่เห็นโอกาสใหม่ๆ ที่รออยู่ข้างหน้า ลองเงยหน้าขึ้นมอง แล้วมองรอบๆตัว เพราะยังมีสิ่งดีๆอีกมากมาย ที่คุณยังมองไม่เห็น ปล่อยวาง เปิดตาและเปิดใจ ก้าวสู่ชีวิตใหม่ ที่ดีกว่าเดิม คือข้อความนำทางจากจักรวาล ถึงคุณ กุญแจสำคัญ คือการปล่อยวาง ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทางเรื่องสำคัญ สิ่งที่คุณควรรู้สำหรับวันนี้ ให้จักรวาลนำทาง สู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ ใบที่สอง เจ็ดเหรียญ การเก็บเกี่ยว การเติบโต และการขยับขยาย การก้าวต่อไป คุณมีพลังที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวตน พลังแห่งการขับเคลื่อน การลงมือทำ การปล่อยวาง การละทิ้ง การจบสิ้นจากสิ่งเดิมๆ เพื่อเริ่มต้นใหม่ การลงมือทำ การหว่านเมล็ดปลูก สิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ทำด้วยความตั้งใจ จะเติบโตออกดอกออกผลอย่างสวยงาม ให้ได้เก็บเกี่ยว ผลลัพธ์ที่คุ้มค่า เมื่อคุณมีการลงมือทำ การก้าวสู่ชีวิตใหม่ พลังและไฟแรงบันดาลใจ สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณ เลขเจ็ดเป็นสัญลักษณ์ของความท้าทาย ทางเลือกและกลยุทธ์ชีวิต การเผชิญหน้าอุปสรรคการตัดสินใจ และการใช้ไหวพริบ บางอย่างกำลังผลักดันให้คุณเติบโต ความหมายสำคัญของไพ่เจ็ดเหรียญ ประเมินผลลัพธ์และวางแผนอนาคต คำสำคัญ เก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณหว่านไว้ ถึงเวลาเก็บเกี่ยว พิจารณาทางเลือกอื่น การประเมินความพยายาม ผลตอบแทนจากการลงทุน ความภาคเพียรและมุมมองในระยะยาว ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่เจ็ดเหรียญ คุณได้ทำงานหนักและรอดูผลลัพธ์ใช่ไหม ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจต้องอดทนอีกหน่อย คิดให้ดีว่าควรเดินหน้าต่อหรือเปลี่ยนเส้นทาง เพราะทุกความพยายามมีผลลัพธ์ของมัน การเริ่มต้น การลงมือทำ การขับเคลื่อน การประเมินสถานการณ์ และการเดินหน้าต่อไป สู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ พลังแห่งการขับเคลื่อนคือหัวใจ ข้อความต่อไป คำแนะนำคำนำทางวลี keyword ข้อคิดคำคมสำคัญจากจักรวาล เพื่อนำทางคุณสู่เส้นทางการตื่นรู้ แห่งจิตวิญญาณ ใบที่สาม ข้อความนำทางสำคัญถึงคุณ สองเหรียญ สมดุล balance สมดุลแห่งชีวิตและจิตวิญญาณ หัวใจสำคัญคือเส้นทางสายกลาง การไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนจนเกินไป เส้นทางสายกลางคือหัวใจสำคัญ สมดุลแห่งชีวิตและจิตวิญญาณ การปรับตัว การเอาตัวรอด การมีสติรู้เท่าทันตัวเอง เลขสองเป็นสัญลักษณ์ของเส้นทางที่ต้องเลือก ความสมดุลของชีวิต การตัดสินใจ ความร่วมมือ ความหมายสำคัญของไพ่สองเหรียญ การจัดการชีวิตอย่างสมดุล คำสำคัญ ปล่อยไปตามกระแส ค้นหาความสมดุล ปรับตัวกับความขึ้นลงของชีวิต การนำสองสิ่งมาสู่ความสมดุล ความยืดหยุ่น การจัดระดับความสำคัญ และการกระจายทรัพยากร ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่สองเหรียญ ชีวิตเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง และคุณต้องปรับตัวให้ทัน งานเงินความสัมพันธ์ ทุกอย่างต้อง balance ให้ดี หัวใจสำคัญคือความยืดหยุ่น และการจัดลำดับความสำคัญของชีวิต คือเส้นทางสายกลาง สมดุลแห่งชีวิต และจิตวิญญาณ คือหัวใจสำคัญที่จะนำทางคุณ ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทาง เรื่องสำคัญถึงคุณ พลังงานโดยภาพรวมของคุณสำหรับวันนี้ จะโดดเด่นเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความจากจักรวาลถึงคุณ ใบที่สี่ ข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ สิบถ้วย พลังแห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ เลขสิบคือความบริบูรณ์ การเต็มสิบ การเต็มพร้อมในทุกด้าน การงานการเงินชีวิตความเป็นอยู่ การก้าวข้ามจากความทุกข์วิบากกรรม การหมดทุกข์หมดโศก การก้าวสู่จุดแห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ทั้งภายนอกและภายใน ทั้งชีวิตและจิตวิญญาณ เลขสิบเป็นสัญลักษณ์ของวัฏจักรที่สมบูรณ์ ความสำเร็จและบทสรุปของเส้นทาง จุดสิ้นสุดของบางสิ่งและการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ มันสะท้อนถึงการบรรลุเป้าหมาย ความสมบูรณ์ ความหมายสำคัญของไพ่สิบถ้วย ความสุขที่แท้จริงและการเติมเต็มทางใจ คำสำคัญ ความสุขชั่วนิรันดร์ของคุณ ช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง ออกมาสนุกสนาน ความสมหวังทางอารมณ์และจิตวิญญาณ ความสุขชั่วนิรันดร์และความสุขในครอบครัว ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่สิบถ้วย นี่คือช่วงเวลาของความสุข ครอบครัว ความรัก และความสัมพันธ์ที่ดี ทุกอย่างสมบูรณ์แบบและลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหาความสุข นี่อาจเป็นสัญญาณว่ามันอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ในชีวิตและจิตวิญญาณ ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทางเรื่องสำคัญ จากจักรวาลถึงคุณสำหรับวันนี้ จะโดดเด่นเป็นเรื่องใดสำคัญให้ไพ่นำทาง ใบที่ห้า ข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ The Hierophant พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ คุณมีพลังของจักรวาล เทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ Angel Guidance ผู้คอยปกปักรักษาคุ้มครอง ผลจากบารมี แรงดึงดูดจากคุณงามความดี จริยธรรม การทำสมาธิ การฝึกจิตถือศีลภาวนา การสวดมนต์ คุณงามความดี การทำทาน การทำบุญ และกุศลที่อยู่ในใจ พลังบารมีที่จะนำทาง ดึงดูดพลังบริสุทธิ์แห่งครูครูบาอาจารย์ ที่จะคอยปกปักรักษาคุณ และพลังของตัวคุณ จิตวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ตัวตนของคุณคือครูครูบาอาจารย์ ผู้มีพลังศักดิ์สิทธิ์และแสงสว่างภายใน แสงสว่างที่จะนำทาง ก้าวข้ามจากวิบากกรรม พลังงานด้านลบ พลังงานด้านมืด และความชั่วร้าย แสงสว่างที่จะนำทางคุณ และส่องสว่างให้กับผู้อื่นต่อไป แสงที่จะนำทางสู่การหลุดพ้น จากด้านมืดสู่แสงสว่าง พลังแห่งผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูครูบาอาจารย์ ความหมายสำคัญของไพ่ The Hierophant คือผู้รักษาความลับแห่งจักรวาล และสะพานเชื่อมระหว่างมนุษย์กับเทพ ผู้เปิดเผยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้นำในศาสนา การแสวงหาคำแนะนำ ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณี ครูผู้ให้คำปรึกษา การชี้นำทางจิตวิญญาณและการนำทางผู้อื่น พลังอำนาจทางโลกและทางจิตวิญญาณ พลังแห่งปัญญา ความสงบ ความงามทางด้านจิตวิญญาณและการหลุดพ้น คือแสงสว่างภายในตัวคุณ แสงสว่างแห่งพลังบุญบารมีศักดิ์สิทธิ์ แสงสว่างแห่งการนำทางช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณทางด้านจิตวิญญาณ ข้อความต่อไปเรื่องสำคัญ สิ่งที่คุณควรรู้คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาล ถึงคุณวันนี้จะโดดเด่นเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทาง สื่อสารข้อความ ใบที่หก ข้อความสำคัญจากจักรวาลถึงคุณ The Magician พลังเวทมนต์ ความสามารถพิเศษ คุณมีพรสวรรค์และความสามารถมากมาย ซ่อนอยู่ในตัว พลังบุญบารมีที่สั่งสมมา จิตวิญญาณเก่าแก่โอโซ ผู้มีการเกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติ การสั่งสมสติปัญญา การเรียนรู้ พลังเวทมนต์ ความลึกลับ สัมผัสพิเศษญาณหยั่งรู้ บุญบารมีที่สั่งสมมานำพา สู่พรสวรรค์วิเศษและความสามารถมากมาย คุณสามารถเปลี่ยนสิ่งที่คิดให้เป็นความจริงได้ เพียงมีการลงมือทำ พรสวรรค์ และอำนาจวิเศษพลังเวทมนต์ที่อยู่ในตัวคุณ ความหมายสำคัญของไพ่ The Magician คุณสามารถทำทุกสิ่งสำเร็จได้ มีแรงบันดาลใจและพร้อมที่จะเริ่มต้น อิทธิพลและความสามารถของคุณเพิ่มขึ้น คุณมีสิ่งที่จำเป็น ใช้ศักยภาพให้เต็มที่ ความสามารถและทักษะที่จะประสบความสำเร็จ มีความเชี่ยวชาญและความมุ่งมั่น พลังแห่งการขับเคลื่อน และการลงมือทำ พลังแห่งเวทมนต์ลึกลับ และพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ พลังแห่งบุญบารมี ที่จะนำทางคุณสู่ภารกิจแห่งจิตวิญญาณ ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทาง เรื่องสำคัญถึงคุณวลี keyword ข้อคิดคำคมนำทาง จากจักรวาล ใบที่เจ็ดข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ เจ็ดดาบ สิ่งที่ปกปิด สิ่งที่ซ่อนไว้ พลังงานด้านมืด พลังงานด้านลบ และเงามืดในจิตใจ สิ่งที่คุณปกปิด สิ่งที่คุณซ่อนไว้ จะต้องมีการเคลียร์ การล้าง การปล่อยวาง การไม่ยึดติด การมีสติ การรู้เท่าทัน ด้วยแสงสว่างของคุณ แสงสว่างแห่งสติ สมาธิ ปัญญา และการรู้เท่าทัน ที่จะควบคุมจัดการกับพลังงานด้านลบ พลังงานด้านมืด และเงามืดในจิตใจ และการก้าวออกสู่เส้นทางใหม่ การก้าวออกจากกรอบขีดจำกัด สิ่งที่พันธนาการด้านมืดที่คอยคอยควบคุมคนอยู่ การหลุดพ้น การได้รับอิสรภาพ และการปล่อยวางจากด้านมืดสู่แสงสว่าง ด้วยพลังของบารมีของคุณ เลขเจ็ดเป็นสัญลักษณ์ของความท้าทายทางเลือก และกลยุทธ์ชีวิต การเผชิญหน้ากับอุปสรรคการตัดสินใจ และการใช้ไหวพริบ บางอย่างกำลังผลักดันให้คุณเติบโต ความหมายสำคัญของไพ่เจ็ดดาบ ระวังการหลอกลวง หรือความลับที่ซ่อนอยู่ คำสำคัญ ถูกตำหนิ ถูกหลอกลวง กำลังทำในสิ่งที่ไม่ดี ขาดจิตสำนึก การโกหก การเตือนหรือการแจ้งเตือน ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่เจ็ดดาบ มีบางอย่างที่ไม่โปร่งใส หรืออาจเป็นคุณเองที่ซ่อนที่ต้องใช้ความอดทนในการเอาตัวรอด ระวังการถูกเอาเปรียบ หรืออาจเป็นตัวคุณเอง ที่กำลังซ่อนอะไรไว้ อาจถึงเวลาที่ต้องเปิดเผยความจริง และเดินหน้าต่อไป สิ่งที่ปกปิด สิ่งที่ซ่อนไว้ การเปิดเผย การเปิดใจ และการนำทางสู่แสงสว่างที่สวยงาม ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทางเรื่องสำคัญถึงคุณ สำหรับวันนี้ คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาลถึงคุณ เป็นเรื่องสำคัญ ใบที่แปด ข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ The World พลังแห่งความบริบูรณ์ และความสมบูรณ์แบบของชีวิตและจิตวิญญาณ ความถึงพร้อม ในความสำเร็จชีวิต ความฝันที่เป็นจริงและชัยชนะ ความพร้อมในทุกด้าน การงาน การเงิน ชีวิตความเป็นอยู่ การเข้าถึงจุดสูงสุดของชีวิต และการเข้าถึงสัจธรรมที่แท้จริงแห่งจิตวิญญาณ การเข้าถึงการรู้แจ้ง การตื่นรู้ และเข้าถึงจิตวิญญาณสูงสุดแห่งจักรวาล พลังแห่งความบริบูรณ์ ความสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความสมหวัง และสมปรารถนา ความหมายสำคัญของไพ่ The World ฉันอยู่ในที่ที่ฉันต้องการในชีวิต ความสุขที่มาจากการมีอยู่ ธาตุต่างๆมีความสมดุล ความสำเร็จ การเฉลิมฉลอง การหยุดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ การสิ้นสุดของวัฏจักร ความสำเร็จ และความสมบูรณ์ คือข้อความนำทางจากจักรวาล ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทาง วลี keyword ข้อคิดคำคมสำคัญจากจักรวาลเพื่อนำทางคุณสู่เส้นทางการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ ใบที่เก้าก่อนบทสรุปส่งท้าย ข้อความสำคัญจากจักรวาลถึงคุณ สองไม้ เส้นทางที่ใช่ เส้นทางที่เลือก และการตัดสินใจของคุณ คุณมาถูกเส้นทางแล้ว ภารกิจแห่งแสงสว่าง ภารกิจแห่งจิตวิญญาณของคุณ จงก้าวเดินต่อไป จักรวาลจะคอยสนับสนุนเส้นทางของคุณ เส้นทางใหม่ เส้นทางแห่งการเริ่มต้นสู่การเข้าใจโลก ชีวิต และจิตวิญญาณ การมองเห็นโลกที่แท้จริง ตัวตนที่แท้จริง เส้นทางแห่งการตื่นรู้ และภารกิจแห่งจิตวิญญาณ เลขสองเป็นสัญลักษณ์ของเส้นทางที่ต้องเลือก และความสมดุลของชีวิต การตัดสินใจ ความร่วมมือ ความสมดุล ความหมายสำคัญของไพ่สองไม้ มองไปข้างหน้า สู่อิสรภาพที่เลือกเอง คำสำคัญ การก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับแนวคิดใหม่ การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ความมุ่งมั่นผลักดันคุณ การวางแผนอนาคตและกระบวนการสู่เป้าหมาย ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่สองไม้ คุณกำลังยืนอยู่ในจุดที่ต้องวางแผนอนาคต ตัดสินใจเกี่ยวกับเป้าหมาย และกล้าที่จะออกเดินทางสู่โลกใบใหม่ ถึงเวลาที่ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง และก้าวไปข้างหน้า สู่เส้นทางของเส้นทางใหม่ของคุณ เส้นทางแห่งแสงสว่าง และภารกิจแห่งจิตวิญญาณ บทสรุปบทส่งท้ายคำแนะนำคำนำทางจากจักรวาล พลังงานโดยภาพรวมที่สำคัญของคุณสำหรับวันนี้สู่เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ให้จักรวาลนำทางคุณ ใบที่สิบ บทสรุปบทส่งท้าย คือไพ่หนึ่งถ้วย การเริ่มต้น และสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม การเริ่มต้นสู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ ที่จะเติมเต็มตัวตนของคุณ ความสุข ความมั่งคั่งในชีวิต และจิตวิญญาณ และการเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ การค้นพบสัจธรรม และความสุขที่แท้จริง เส้นทางแห่งแสงสว่าง และการตื่นรู้ ทางด้านจิตวิญญาณ เลขหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นใหม่แห่งชีวิต สัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ความหมายสำคัญของไพ่หนึ่งถ้วย ความรักและพลังบวกกำลังหลั่งไหล คำสำคัญ ความรักที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสา การแบ่งปันความสุขและความยินดี ความสัมพันธ์ใหม่ ความรู้สึกที่เปี่ยมไปด้วยพลัง ความเป็นไปได้ การเริ่มต้นใหม่ และพลังแห่งความเมตตา ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่หนึ่งถ้วย หัวใจของคุณกำลังเต็มไปด้วยพลังแห่งความรักและความเมตตา โอกาสใหม่ๆในเรื่องของความรู้สึกกำลังจะเข้ามา เปิดใจและปล่อยให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะมาถึง สัญญาณแห่งการเริ่มต้น และการเริ่มต้นใหม่แห่งเส้นทางจิตวิญญาณ คือข้อความนำทางสำคัญถึงคุณ บทสรุปโดยภาพรวมพลังงานของคุณสำหรับวันนี้ สู่เส้นทางการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาล พลังงานของคุณที่สำคัญสำหรับวันนี้ คือการเริ่มต้นใหม่ สัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ของชีวิตคุณ ฟ้าใหม่ชีวิตใหม่ปีใหม่ และการเริ่มต้นใหม่ การยกระดับจิตวิญญาณครั้งยิ่งใหญ่ของคุณ การเข้าสู่การเลื่อนมิติทางด้านจิตวิญญาณ การเคลียร์การล้างพลังงานด้านลบ การปล่อยวางจากอดีต การจบสิ้นจากเส้นทางเดิมเพื่อเริ่มต้นใหม่ การปล่อยวางจากเรื่องทางโลกกิเลส การไม่ยึดติด และการเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่แห่งจิตวิญญาณ เส้นทางแห่งการตื่นรู้ และการเริ่มต้นสู่ภารกิจแห่งจิตวิญญาณ เส้นทางที่ใช่ เส้นทางที่คุณตัดสินใจ เส้นทางที่คุณเลือก การหลุดพ้นจากโลก และมิติที่สาม ระบบเมทริกซ์ และการก้าวสู่เส้นทางใหม่ การยกระดับจิตวิญญาณ การเลื่อนระดับจิตวิญญาณสู่มิติที่ห้า การเคลียร์การล้างพลังงานด้านมืดพลังงานด้านลบ การทำสมาธิ สติปัญญา การสวดมนต์ การเคลียร์การล้างพลังจิตวิญญาณ และการเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน การเข้าใจสัจธรรมแห่งโลกและจิตวิญญาณ เส้นทางใหม่ของคุณ การเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม การจบสิ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง และการเริ่มต้นสู่ภารกิจครั้งใหม่ของคุณ ภารกิจแห่งเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ภารกิจของคุณคือแสงสว่าง คุณคือจิตวิญญาณเก่าแก่ผู้เปี่ยมล้นด้วยพลังแห่งบุญบารมีศักดิ์สิทธิ์ พลังตัวตนของคุณคือไพ่ The Hierophant บุญบารมีศักดิ์สิทธิ์ที่สั่งสมมา โอโซจิตวิญญาณเก่าแก่ พลังของครูครูบาอาจารย์สติปัญญา จริยธรรมคุณงามความดี และไพ่ The Magician คือตัวตนของคุณ พลังของผู้มีเวทมนต์ ความสามารถ สัมผัสวิเศษญาณอย่างรู้ เพื่อช่วยผู้เชื่อมต่อระหว่างโลกและจักรวาล โลกและจิตวิญญาณ พรสวรรค์ เวทมนต์ พลังลึกลับ และบุญบารมีที่สั่งสมมาในตัวคุณ และการนำทาง การก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ การก้าวเข้าสู่วัฏจักรแห่งความบริบูรณ์ แห่งชีวิตและจิตวิญญาณ ความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ของคุณ ความบริบูรณ์ที่จะเติมเต็มตัวตน เพื่อพร้อมสำหรับภารกิจครั้งใหม่ และการเริ่มต้นใหม่ของคุณ การเริ่มต้นเส้นทางที่ใช่ เส้นทางที่คุณเลือกแล้ว การขับเคลื่อน การลงมือทำ ความพยายาม ความมุ่งมั่น และเป้าหมายที่ชัดเจนในใจ การก้าวข้ามจากพลังงานด้านมืด การเคลียร์การล้างพลังงานด้านลบ ปมกรรม ความทุกข์อดีต ด้านมืดที่อยู่ในใจ การปล่อยวาง การเคลียร์การล้าง การจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามของคุณ การเริ่มต้นสู่วัฏจักรใหม่ ความบริบูรณ์ในชีวิต และจิตวิญญาณ และการยกระดับจิตวิญญาณครั้งใหม่ การเลื่อนระดับจิตวิญญาณ สู่พลังงานบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ที่ยิ่งใหญ่และภารกิจครั้งใหม่ของคุณ การเข้าถึงความรู้ขั้นสูงสุด การเข้าถึงมิติสูงสุดแห่งจิตวิญญาณ การรู้แจ้ง และเส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ คือเส้นทางแห่งการเริ่มต้นใหม่ โลกใบใหม่และชีวิตใหม่ของคุณ คือเส้นทางแห่งแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณ และภารกิจแห่งการให้การนำทาง การเป็นครูครูบาอาจารย์ ครูผู้สอน ให้คำปรึกษา ให้คำนำทางช่วยเหลือผู้คน ให้หลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง แสงสว่างของคุณที่จะนำทางให้กับผู้อื่นต่อไป พลังบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คือข้อความนำทางจากจักรวาลที่สำคัญ บทสรุปปิดท้ายด้วยพลังงานที่เป็นกุญแจสำคัญของคุณคือไพ่ Hierophant พลังบุญบารมีที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งครูครูบาอาจารย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คือพลังงานที่สำคัญของคุณสำหรับวันนี้ ความหมายทางด้านจิตวิญญาณที่สวยงามของไพ่ The Hierophant คือผู้รักษาความลับแห่งจักรวาล และสะพานที่เชื่อมระหว่างมนุษย์กับเทพ ศาสนาและกฎเกณฑ์ ผู้ถือกุญแจแห่งความรู้ลับ ผู้ถอดรหัสพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ และสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับพลังแห่งเทพเจ้า ไพ่ The Hierophant เป็นไพ่หมายเลขห้า คือปริศนาแห่งการรวมเป็นหนึ่ง จุดกึ่งกลาง การหลอมรวม และพลังของสีธาตุบวกจิตวิญญาณ เท่ากับพลังที่เชื่อมโยงมนุษย์กับทุกสรรพสิ่ง ความสมดุลระหว่างพลังสร้างสรรค์และการทำลาย ครูผู้รู้แจ้งที่ถ่ายทอดความรู้ การเปิดประตูสู่ความจริง อำนาจเหนือโลกมนุษย์ เทพและวิญญาณ การหลอมรวมระหว่างจิตวิญญาณ และสัญชาตญาณภายใน ผู้เปิดเผยความรู้ลับและถ่ายทอดสติปัญญา ผู้เปิดเผยความลับแห่งชีวิตหลังความตาย พลังของจักรวาลและการขยายตัวของปัญญา คือพลังแห่งจิตวิญญาณ บุญบารมีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สั่งสมไว้ในตัวคุณ คือพลังงานที่สำคัญของคุณคือไพ่ The Hierophant คุณมีพลังแห่งครูครูบาอาจารย์ พลังอันศักดิ์สิทธิ์ เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ